สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ channel ของ MochiParfait อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแต่งตามลุคที่มีคน request เข้ามาหลังไมค์นะคะ บอกว่าอยากได้ลุค party แบบง่ายๆ วันนี้ก็จัดให้นะคะ จะเป็น จะเป็นลุคที่แต่งไม่ยากมากจริงๆค่ะ <laughs> เพราะว่าใช้สีที่ตาเนี่ยไม่เยอะเลย แต่ว่าจะเน้นไปที่ glitter ที่จะลงที่เปลือกตาแล้วก็โหนกแก้มนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะแต่งไม่ไม่ยากมาก ถ้าอยากรู้ว่าแต่งยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลย ค่ะ เราก็จะเริ่มลง base ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมผิวของเราแล้วก็ทำให้รองพื้นเนี่ยติดทนมากขึ้น วันนี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก่อนใช้เราก็จะต้องเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็แต้มลงไป จากนั้นเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วนะคะ ทีนี้ก็ลงรองพื้นต่อนะคะ วันนี้จะใช้ตัวที่ค่อนข้างติดทนนานนิดนึง เพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพะวงเรื่องรองพื้นจะหลุดหรือไหลระหว่างที่เรากำลัง party อยู่นะคะ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ กดออกมาปั๊มนึงก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราใช้เยอะเกินไป แล้วเราก็จะคนเขานิดนึงนะคะ เพื่อทำให้รองพื้นเนี่ยมันเนื้อเนียนมากขึ้น เพราะว่าเราอาจจะเก็บไว้นานรองพื้นอาจจะมีการแยกตัว จากนั้นก็แต้มให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยรองพื้นให้ทั่ว เดี๋ยวเราจะกดออกมาอีกสักประมาณครึ่งปั๊มนะคะ เพื่อลงเพิ่มในส่วนที่เราอยากจะปกปิด ผิวเราก็ดูเรียบเนียนขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังมีร่องรอยของรอยสิว แล้วก็ใต้ตาอยู่อีกนิดหน่อย เราก็จะลงคอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ วันนี้ใช้ ตัวนี้ พอผิวเราเรียบกริบแล้วนะคะ เราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกัน ใช้ ตัวเดิมๆเลย เดี๋ยวเราจะ shading กันต่อนะคะ เพื่อสร้างแสงเงาให้กับใบหน้าของเรา แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากกรอบหน้าของเราก่อนนะคะ เราก็จะใช้กับแปรงหัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ปัดสามสีที่อยู่ในตลับเนี้ยผสมกันเลย ต่อไปก็สันจมูกนะคะ แล้วก็แสงเงาส่วนอื่นๆบนใบหน้า จะใช้สีตรงกลางนะคะ กับแปรงหัวพุ่ม หน้าตาแบบนี้ ต่อไปก็แต่งตานะคะ ตาวันนี้จะไม่ได้มีสีสันอะไรมาก แต่ว่าจะเน้นไปที่การใช้ glitter บนดวงตามากกว่า palette ที่ใช้นะคะ จะเป็นอันนี้ จะใช้สีเบอร์สองตรงนี้นะคะ ใช้กับแปรงพุ่มๆ แล้วเราก็จะ blend ลงไปให้ทั่วเปลือกตาต่อไปนะคะ จะใช้สีตรงนี้ จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้น ใช้กับแปรงเดิมเลยค่ะ เอามาลงตรงหางตานิดหนึ่ง ให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ลงตรงขอบตาล่างนิดนึงนะคะ ตรงหางตา จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้สีวิงวิงตรงนี้นะคะ ใช้กับนิ้วของเรา เอามาแตะตรงหัวตา แล้วก็กลางเปลือกตานิดนึง แล้วก็ถ้าใครที่มีตาชั้นเดียวหรือว่าสองชั้นหลบในนะคะ แล้วอยากจะแต่งลุคนี้ ก็เวลาทาอายแชโดว์เนี่ย ให้ทาขึ้นมาจนถึงเบ้าตานะคะ เบ้าตาก็คือจุดที่เรากดลงไปแล้วมันจะบุ๋มลงไปใต้คิ้ว อย่างของเราก็จะอยู่ตรงที่เรากดแปรงลงไปนะคะ ถ้า ถ้าหาไม่เจอก็ลองคลำๆดูจากตรงคิ้วเนี่ย แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา มันจะมีส่วนที่บุ๋มลงไปอยู่ มันจะเป็นเบ้าตาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกระบอกตานะคะ จะอยู่แถวๆนี้ ทาอายแชโดว์ขึ้นมาจนถึงเบ้าตานะคะ แล้วก็ blend ขอบให้ฟุ้งๆหน่อย ต่อไปก็จะลง glitter นะคะ glitter วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ วันนี้จะใช้สองอันนะคะ ก็จะมีสองอันนี้ จะเป็นรูปดาวนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปดาว อันนี้จะเป็นดาวที่ออกจะเป็นสีขาวๆ แต่ว่าเหลือบหลายๆสีหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นดาวที่พื้นสีเป็นสีเงิน แต่ว่าก็จะมีเหลือบหลายสีเหมือนกัน เราจะเริ่มจากอันที่เป็นสีขาวอันนี้ก่อนนะคะ วิธีใช้ก็เอานิ้วจุ่มลงไปเลยฮะ เราก็จะแปะลงไปเลยทาขึ้นไปถึงเบ้าตาเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็ใช้อันที่เป็นดาวนะคะ มีหลายๆสี จะเอามาทาลงไปอีกเดี๋ยวจะใช้แปรงอันเล็กๆนะคะ แล้วก็อัน glitter อันเดิม จะเอามาแตะอยู่ตรงตรงกลาง ตรงกลางขอบตาด้านล่างนิดนึงทีนี้ก็ดัดขนตาเขียนอายไลเนอร์ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ อายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้แบบดินสอ เราก็จะเขียนโคนขนตาของเราก่อน วิธีเขียนโคนขนตานะคะ ให้เราเอากระจกเนี่ยไว้ข้างล่าง เหมือนเวลาเราปัดขนตาบน แล้วเราก็เขียนเข้าไปตรงโคนขนตา หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราดึงเปลือกตาเราขึ้นมาแล้วก็เขียนลงไปที่โคนขนตานะคะ แต่เปลือกตาเราเต็มไปด้วย glitter นะคะ เราก็ไม่อยากจะไปจับหรือยุ่งอะไรกับมันมาก เดี๋ยว glitter จะหลุดหมด เราก็จะใช้วิธีมองลงแล้วก็เขียนอายไลเนอร์แทนส่วนหางนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนแบบ wing ขึ้น วิธี wing liner ก็คือเราลากจากขอบตาล่างเนี่ย เฉียงขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆจุด guideline ไว้เขียน liner เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาปัดมาสคาร่ากัน อันนี้ใช้มาสคาร่าตัวนี้นะคะ สาเหตุที่วันนี้ไม่ติดขนตานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมาบัง glitter ของเรา ฉะนั้นวันนี้ก็จะปัดมาสคาร่าหนักหน่อยตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเขียนคิ้วกันต่อ คิ้ววันนี้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้ จะเขียนตามทรงคิ้วเดิมนะคะ ไม่ได้แปลกแหวกแนวอะไรมาก เขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วเพื่อทำให้ขนคิ้วของเราดูเป็นทรงขึ้น แล้วก็ย้อมสีคิ้วของเราให้อ่อนลงด้วย วันนี้ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ต่อไปก็จะปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มจะใช้สีจากใน palette ต่างๆของเราเลย นี่มันจะมีสีปัดแก้มอยู่ในตัว palette อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะใช้กับแปรง หน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นปลายเฉียง แตะลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ สีค่อนข้างชัดอยู่ จะปัดเป็นแนวเฉียงเหมือนกันค่ะ ตามโหนกแก้ม ทีนี้นะคะ เรายังไม่จบกับ glitter ค่ะ เราจะมาลงทับลงไปบนโหนกแก้มอีกทีหนึ่งให้เหมือนเป็นไฮไลท์นะคะ เราจะใช้อันที่เป็นสีขาวอันนี้นะคะ เราก็ลงลงไปตรงจุดที่เราอยากจะไฮไลท์ สุดท้ายแล้วค่ะ ทาปากนะคะ วันนี้จะใช้สองตัวเพื่อทำให้ปากเราดูอวบอิ่มนะคะ อย่างแรกจะเป็นตัวนี้ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะทับด้วยกลอสอีกทีหนึ่ง จะใช้เป็นอันนี้ จะทาลงไปแค่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปจัดทรงวิกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเรามาดู finish look กันค่ะ ค่ะ ก็ไปจัดทรงวิกแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มีข่าวออกมาว่าเชื้อโควิดกลับมาอีกแล้ว ยังไงก็การ์ดอย่าตกนะคะ ใส่แมส ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์พกไว้อย่าให้ขาด ด้วยความเป็นห่วงจากเรานะคะ แล้วก็ถ้าใครมีลุคที่อยากให้ทำเพิ่มหรือว่า อยากให้แต่งตามใครก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย